เมื่อกี้ก่อนที่จะมาบันทึกก่อนที่จะมาบันทึกเทปเนี่ยก็คือ ลองแต่งตัวหลากหลายสไตล์ พอแต่งตัวปุ๊บนะคะเริ่มจากใส่เสื้อตัวฟูๆนะคะก็ไปหยิบที่ทาเล็บที่ทาเล็บมีประมาณเกือบยี่สิบขวดก็หยิบสีเขียวขึ้นมาเพราะว่าเสื้อมีริ้วเขียวอ่อนๆเขียวเขียว เขียวขุ่นๆ <laughs> เขียวครีมครีม แล้วมันดูสบายตามันดูหักลบกันแล้วคือเป็นค่าว่างแล้วก็ใส่ตุ้มหูทับตุ้มหูแบบแบบแบบไม่ดุกดิกอะค่ะ <laughs> หนูไม่รู้เขาจะภาษาไหนพอใส่ปุ๊บมันแป๊กๆค่ะคุณแอนลมหายใจมัน มันด้านๆก็เอ๊ะทำไมล่ะแสดงว่ามันไม่ใช่ค่าที่ดีที่สุดคือเราชอบที่มันมีเพชรวิบวับวิบวับวิบวับ จากนั้นเขาบอกว่าชุดเนี่ยมันพริ้วชุดมันทิ้งตัวแบบบานเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาสิ่งที่มันเคลื่อนไปแมทกันกับพลังงานนั้นค่ะคุณแอน เขาก็เลยเอาเอาต่างหูมุกอะค่ะที่มันตุ้งติ้งตุ้งติ้งมาใส่แบบเออแฮะ มันมันมีความสุข
ค่ะ
อ่าอันนี้ก็คือกำลังจะพูดในเรื่องของหัวข้อ การแมทชิ่งของทุกสิ่งค่ะในชีวิตเราเนี่ยค่ะจริงๆแล้วหลักสมดุลเนี่ยเหมือนต้นไม้ว่ามันขยายตัวเนี่ยกิ่งมันเท่าไหนใบจะต้องเท่าไหร่มันควบคุมระบบของมันเองอะค่ะ อ่าอันนี้คือหัวใจหลักของพลังความสุขคือเราจะต้องรู้ในเรื่องของการแมทชิ่งของทุกสิ่งมันจะมีแรงดันไฟฟ้าตัวเราเซ็นเซอร์ตลอดเวลาเราจะรู้หรือไม่รู้หลักของธรรมชาติหลักของอะไรอะความสมดุลของศิลปะเราจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม ให้เราเข้าใจว่าถ้าพลังของเรายังไม่รู้จักพลังความสุขชีวิตเราจะสเปะสปะไปหมดเลยเพราะว่ามันไม่รู้ว่าอะไรคือค่าที่เหมาะสมลงตัวที่สุดค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นก่อนที่เราจะก้าวไปสู่วันนี้เนี่ยค่ะก็คือจะเอาพลังในเรื่องของความสุขความสบายแล้วก็ความร่ำรวยมาให้เราล็อกแสง ก็คือพลังเขาจะเขาจะล็อกให้เราเองนะคะ ทีนี้การแมทชิ่งเนี่ยค่ะก็คือเพื่อที่จะให้เราอะค่ะเกิดความลงตัวในทุกมุมมองค่ะ
ค่ะ
เหมือนที่หนูร้อยสร้อยอะค่ะก็คือแต่ละเส้นจะเห็นได้ว่าการเชื่อมต่อกันเม็ดต่อเม็ดจากเฉดเฉดร้อนไปสู่เฉดเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาในทุกเม็ดเนี่ย infinity อะค่ะ พอตาเรามองปุ๊บมันจะมันจะมันจะปรับพลังงานของเราเลยค่ะจากที่มีส่วนเกินมันก็จะ balance ทันที อ่าทีนี้เดี๋ยวจะแยกรหัสพลังให้สามรหัสนะคะ จริงๆแล้วมันคือเป็นเอ่อเป็นพลังความสุขความสบายความร่ำรวยนี่แหละแต่จะแยกย่อยออกมาว่าเราจะต้องแสดงอาการอะไรเพื่อให้พลังเขาสมบูรณ์จริงๆนะคะ
ค่ะ
อันนี้คือเอาผลมาให้เลยค่ะ
โอ้โห
เอาพลังตัวสุดเอาผลมาให้เลยอ่า มันจะมีสาม step อันนี้ก็เอา step ที่หนึ่งไปก่อนนะคะก็คือ
ค่ะ
เป้าหมายสูงสุดของชีวิตเราก็คือชีวิตที่เรียบง่าย ชีวิตที่เรียบง่ายแต่สมบูรณ์ทุกปัจจัยที่ควรจะมี อันนี้คือภาษานะคะว่าจริงๆสูงสุดเป้าหมายจริงๆที่มันเป็นรูปธรรมจริงๆก็คือเราปรารถนาชีวิตที่เรียบง่าย เรียบง่ายแต่สมบูรณ์ทุกปัจจัยที่ควรจะมีทีนี้มาดูพลังนะคะว่าเมื่อเรา
ค่ะ
ไปถึงจุดนั้นแล้วเนี่ยพลังจริงของสภาพชีวิตที่เรียบง่าย ไอ้เรียบง่ายมันไม่เท่าไหร่แต่ประเด็นคือสมบูรณ์ทุกปัจจัย
ค่ะ
<laughs> เพราะว่าสมบูรณ์ทุกปัจจัยนี่พลังเขากระชากเลยนะคะ กระชาก
ค่ะ
แล้วก็ คำว่าสมบูรณ์ทุกปัจจัยที่ควรจะมีก็คือเพื่อที่จะเอื้ออำนวยให้ ชีวิตมันสมบูรณ์ที่สุดไงคะ
อืมโห
นี่ค่ะดูพลังนะคะ
นะคะ
สังเกตวงรอบว่าลูกดิ่งเขาวิ่งไปด้วยแรงค่าไหน พลังเขาดูด ดูดคือมันมีความเร็วมันไม่ได้เฉื่อยมันมีความเร็ว แล้วในความเร็วนั้นเหมือนมันเร่ง คือเหมือนเหมือนมันมี
แต่ไม่ได้เร่งจน
มันไม่มันไม่ได้พุ่งนะคะแต่เหมือนมันเร่งในตัวของมันเองแต่ว่า
นะคะ เออ
speed เหมือนรถที่ขับแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอะค่ะ
โอ้
ไม่ช้าเกินไป
มีสะบัดเล็กน้อยด้วย
ไม่ช้าเกินไปไม่เร็วเกินไปแต่ smooth
ใช่ค่ะ ไม่ได้เร็วเกิน
นะ
เออ
คือเราไม่ต้องขับคำว่าเร่งก็คือมันมีอัตราการดูดของมันเองโดยที่เราไม่ต้องไปขับเขา แต่คุณแอนเห็นใช่ไหมคะว่าลูกดิ่งเขามีวงรอบที่เขาจัดการตัวเขาเองโดยที่เราไม่ต้องไป
อ่ะ
control อะไรเลย
คือเขาสามารถลอยตัว
ค่ะ ค่ะ
โดยที่แบบไปเรื่อยๆในอัตราเร่งของเขาอะค่ะ
ค่ะตัวนี้พอพอลูกดิ่งเขาวิ่งแบบนี้แรงขับจริงๆก็คือ energy คำว่าชีวิต ที่เรียบง่ายแต่องค์ประกอบก็คือสมบูรณ์ ทุกปัจจัยที่ควรจะมี
ค่ะ
ดังนั้นพลังตัวนี้พอพอพลังเขาวิ่งด้วยคลื่นนี้ค่ะตัวเราเนี่ย พอพลังเขาขับได้เองโดยที่เราไม่ต้องเข็นเนี่ย เราจะรู้สึกเบาแล้วก็เห็นถึงพลังที่มันอิสระอะค่ะ
ค่ะ
เนาะไม่ต้องลุ้นนี่คือนี่คือตัวพลังที่ที่
อืม ใช่
สภาพชีวิตที่เรียบง่ายแต่สมบูรณ์ทุกปัจจัยที่ควรจะมีมาดูนะคะว่าพลังที่เลี้ยงตัวนี้ step สองนะคะเดี๋ยวสักอุ้ยสาม step เดี๋ยวจะใส่รวมเข้าไปในนี้เลย ดังนั้นระหว่างที่พลังเขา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 วิ่งด้วยวงรอบค่านี้ค่ะที่เขาเลี้ยงตัวของเขาเอง เนี่ยค่ะตวัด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 เนี่ย
ใช่ใช่เขาเหมือนตวัดตวัดตวัดไปเรื่อยๆอะค่ะ
ดังนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้นะคะเราอาจจะมองว่ามันคือพลังงานแต่จริงๆแล้วตัวนี้คือ เวลาค่ะ
อ๋อ
พลังงานตัวนี้มันกลายเป็นเวลาเวลาที่นะคะแรงขับของมันต่างกับเวลาชุดแรกที่เรารู้จักเขาเมื่อกี้ใช่ไหมคะความว่างอ่ะ อ่าพอเรานึกถึงความว่างมันจะมันจะเบาสบายไม่มีอะไรอยู่ในนั้นนี่คือความว่างอ่า
อ่า ใช่ค่ะ
ความว่างที่ปราศจากความกังวลนะคะ แต่พอ step ที่สอง
มันคล้ายๆพลัง
อ่ะ
อำนาจสูงสุด
อ่าทีนี้พอพอ step สองนะคะพอเราก้าวไปสู่จุดที่อ่าชีวิตที่ คือมีปัจจัยที่มาคอยเอื้ออำนวยให้เราพร้อมสมบูรณ์สูงสุดแล้วอะค่ะ
ค่ะ
คือปัจจัยที่ควรจะมีอะมีครบสมบูรณ์ปุ๊บพลังตัวนี้มันจะลอยตัวสูงกว่านะคะ
อืม
ดังนั้น step สองก็คือการทำให้เวลาตัวเนี้ยพลังตัวเนี้ย มันสามารถสร้างระบบให้เราเนี่ยค่ะมีทรัพย์อย่างต่อเนื่องค่ะ การทำให้เวลาสร้างนะคะสร้างระบบตัวของมันเองเพื่อที่จะให้ตัวเรานะคะ มีทรัพย์อย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นพอเราได้แรงขับค่านี้ปุ๊บ
ค่ะ
speed อัตราเร่งค่านี้ค่ะ
ค่ะ
มาดูว่าเราจะต้องทำยังไงก็คือ การทำให้เราอะค่ะหลุดออกจากทุกข้อจำกัดมันถึงได้ลอยตัววิ่งเร่งขนาดนี้ค่ะ เพราะมันไม่มีอะไรมาหน่วงเราเลยเพราะฉะนั้นอะไรที่มีข้อจำกัดเราจัดการให้หมดค่ะ เราจะต้องใส่ตัวความความพยายามเข้าไปจัดการให้หมดหลุดออกจากข้อจำกัดทั้งหมด ค่ะ เพื่ออะไรผลที่เราต้องการจริงๆก็คือให้วิญญาณเราอะค่ะ รู้สึก
ค่ะ
ค่ะให้วิญญาณเราเข้าถึงความรู้สึกที่ได้รับความสะดวก และก็สบายสูงสุด
อืม
แค่นั้นเองประเด็นคือแค่นั้นเองค่ะเขาบันทึกเฉพาะตอนที่เขาได้รับความสะดวกสบายสูงสุดอ่ะ ต่อไป
ค่ะ
พอเห็น step หนึ่ง step สองแล้วใช่ไหมคะ ต่อไป step ที่สามก็คือทรัพย์มากมั่นคง แล้วก็สุขกับงานที่ทำ พอถึงจุดที่ว่าทรัพย์มากมั่นคงมั่นคงนี่คือมีรายได้เพิ่ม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 ดูดเข้ามาค่ะ แล้วก็เราก็จะมีภาวะที่แบบว่าสุขกับงานที่ทำเพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่ยังยัง anti งานที่ทำนั่นก็เป็นเพราะว่า step หนึ่งกับสองมันยังไม่สมบูรณ์ ใช่ไหมคะอ่าพอสมบูรณ์แล้วทำอะไรมันก็จะ จะจะสุขกับสิ่งที่เราทำ เวลาเหลืออีกสองนาทีโอเคดังนั้นตัวนี้นะคะคำว่าทรัพย์มากค่ะคุณแอนเขาจะใช้ลูกดิ่งยาวๆนิดนึงเขาจะลอยตัว ยาวด้วยวงรอบที่แบบสบายมาก อันนี้คือ Infinity Time ค่ะรวยสุขรวยความสำเร็จ เขาจะแผ่ของเขาห้อยตัวหน่อยๆเนาะคุณแอนเนาะ
ไม่ได้แบบอ๋อใช่ค่ะคือเขาจะ
ค่ะ
ไม่ได้กว้างจนขนาด
ไม่กว้างไม่กว้างแต่ให้ความรู้สึกแบบโอ้ แล้วนะคะพลังตัวนี้ค่ะก็คือพลังความร่ำรวยนั่นเองนะคะ ช่องเวลาของเขาจะไม่วุ่นวาย เนาะ smooth มากนี่คือพลังที่เรียกว่าทรัพย์มากภาษาเราเราเรียกว่ารวยนะคะ ทรัพย์มากแล้วก็บวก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 จนมั่นคงนะคะ ก็คือมีพลังดึงดูดในตัวของมันเองก็คือ energy ที่เรามาถึงจุดนี้ค่ะมันจะดึงดูดพลังตัวมันเองมาเลี้ยงตัวมันอ่า เนี่ยค่ะ
ค่ะ
พอเรารู้สึกมั่นคงปุ๊บมันจะมีการดึงดูดเองค่ะ ตัวนี้เราเรียกว่า infinity time ก็คือรวยสุขรวยความสำเร็จแล้วความคิดเราจะเปลี่ยนโหมดหมดเลยค่ะพอพลังของเราเต็มสมบูรณ์นะคะ เสียงสะท้อนออกมาว่าพูดให้น้อย ทำให้จริง รวยแล้วค่อยพูดเยอะก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวคนจนต่อยหน้าเอา <laughs> เขาบอกว่าคนรวยน่ะพูดน่าฟัง พลังคนรวยเนี่ยใจ แน่จริง <laughs> นุ่มสบายเนาะ
นุ่มมากค่ะ
ค่ะ